สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว หอมปทุม แปลงนี้6ไร่นะครับใช้4สหายของเรานะครับขั้นแรกก็คือ ใช้รถย่ำฟางหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับใช้รถทุบนะครับย่ำฟางเอาน้ำเข้าพอคลุกคลิกนะครับแล้วก็ย่ำฟางให้จมน้ำ หลังจากนั้นมาเราก็ฉีดพ่นด้วยสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับ แล้วก็หมักไว้นะประมาณ10วัน หลังจากนั้นก็มา ทำเทือกหว่านข้าวปกตินะครับ พอข้าวอายุได้15วันเราก็ใช้ใบหยกครับแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับปรับสภาพดิน ป้องกันยับยั้งไม่ให้ข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชโตนะครับ นี่ครับ รอบที่3นะครับรอบแรกนะครับพอรอบต่อมาครับ เราข้าวอายุได้ 25-30 วันเราก็ใช้กิ่งทองนาโนเอนไซม์ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ผสมกับไทม์สปีด 5 ซีซีเท่านั้นนะครับโอ้โห ข้าวออกรวงสวยงามครับข้าวไม่โกหกครับพี่น้องคือผลงานเลยครับ สินค้าดีหรือไม่ดีดูที่ผลงานครับพี่น้องครับไม่ต้องโม้ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอครับนี่ครับของแท้ครับ สี่สหายสี่เกลอของเรานี่นะครับสามารถพิชิตข้าวดีดข้าวเด้งได้ทั้งทุ่งแทบมองไม่เห็นข้าวดีดข้าวเด้งสักต้นเลยครับพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ